بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا رب يسر ولا تعسر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความปิติยินดีความเมตตาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักยิ่งท่านครับ อายะห์กุรอานบทใด โองการใดที่ทำให้ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงกับผมหงอก วันนี้เรามาคุยกันพี่น้องครับ การทำให้ผมหงอกเนี่ยพี่น้องครับมันต้องมีเรื่องที่สำคัญมีเรื่องทำให้กระวนกระวายใจสร้างความลำบากใจต้องคุ้นคิดต้องตอบต้องตอบโจทย์ในสิ่งนั้นให้ได้ นะครับทำให้ ทำให้ <coughs> ปฏิกิริยาเกิดขึ้นถึงกับผมหงอก ครั้งหนึ่งท่านอบูบักรสังเกตเห็นท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผมหงอกนะครับก็ถามว่ายารอซูลุลลอฮ์ มันสิ่งใดที่ทำให้ท่านนั้นผมหงอกล่ะผมหงอกก่อนวัยอันสมควร ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงตอบว่า ไซยะบัตนีอัลฮูดวะอะคาวาตุฮา ซูเราะตุลฮูดและพี่น้องของซูเราะตุลฮูดเนี่ยทำให้ผมของฉันหงอก ซูเราะตุลฮูดและพี่น้องของซูเราะตุลฮูด เป็นอัลกุรอานเป็นซูเราะห์ที่เกี่ยวข้องกับวันอาคิเราะห์วันกิยามะห์ และบรรดาอุลามะก็ได้กล่าวว่าในซูเราะตุลฮูดนั้นมีอยู่หนึ่งอายะห์ อายะห์นี้เองที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงกับผมหงอก อายะห์ดังกล่าวนั่นคืออายะห์ที่กล่าวว่า ฟัสตะกิมกามาอุมิรตะ ฟัสตะกิม กามาอุมิรตะ ท่านจงยืนหยัด อดทนมุ่งมั่นในสิ่งที่ท่านได้ถูกใช้ พี่น้องครับ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงกับผมหงอกนะครับ เพราะมีความตระหนัก นะครับและถึงกับ มีความมีความเหมือนมีความรู้สึกว่าลำบากมากที่สุดเลยคือให้ความสำคัญต้องตอบโจทย์ให้ได้ต้องรักษาต้องทำสิ่งนี้ให้ได้วาระที่มีความสำคัญมาก นั่นคือให้ทำตามทำตามสิ่งที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกใช้ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกใช้อะไรอะไรมาครับที่มีความสำคัญมากที่สุด สิ่งที่มีความสำคัญมากที่สุดตอบโจทย์มากที่สุด ทุกสิ่งทุกอย่างจะไปรวมตัวอยู่ในสิ่งนี้ในสิ่งนี้คือ นั่นคืออะไรฮะ วะละกอดบะอัสนาฟีกุลอุมมะตินรอซูลาอันยะบุดุลลอฮะวะญตานิบุตตอกูต แท้จริงแล้วเราอัลลอฮ์เราอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงแต่งตั้งเหล่าบรรดาศาสนทูตมานั้น หัวใจสำคัญคืออันยะบุดุลลอฮ์ให้ได้สักการะให้ได้อิบาดะห์กับอัลลอฮ์ วะญตานิบุตตอกูตและออกห่างจากชิริกทุกรูปแบบ สิ่งสำคัญพี่น้องครับนัยยะสำคัญครับจุดมุ่งหมายทั้งหมดคำสอนของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทั้งหมดนั้นกลับมาสู่สักการะอิบาดะห์กับอัลลอฮ์ก็คือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั่นแหละครับ พี่น้องครับการที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มาเป็นสิ่งที่มีความสำคัญเป็นสิ่งที่มีความยิ่งใหญ่ แต่สิ่งที่มีความยิ่งใหญ่มากกว่าสิ่งนี้คืออะไรฮะ ที่ทำให้ ถึงกับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นถึงกับผมหงอกเลยคือยืนหยัดรักษาสิ่งนี้ไว้ให้มั่นยืนหยัดรักษาการดะวะห์การเผยแผ่สิ่งนี้นั้นให้ออกไปสู่มนุษยชาติให้มากให้ให้มากที่สุด การยืนหยัดกับสิ่งนี้พี่น้องครับ คำกล่าวที่บอกว่าเป็นแชมป์นั้นยากรักษาแชมป์นั้นยากยิ่งกว่าผมว่าใช่เลยพี่น้องครับ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้รับลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มาเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากที่สุดแต่สิ่งที่เหนือกว่าสิ่งนี้คือ รักษาสิ่งนี้ไว้ให้มั่น ทำอย่างไรที่จะรักษาสิ่งนี้ไว้ให้ได้ทำอย่างไรที่จะให้สิ่งนี้นั้นไปสู่มนุษยชาติได้มากได้ได้อย่างเต็มที่ มันจึงเป็นเรื่องใหญ่เรื่องที่มีความสำคัญครับในการที่เรานั้นจะได้รับความดีในความสุขความสำเร็จ ในการที่จะรักษาสิ่งดีๆในชีวิตของเราให้ได้ อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องครับในวันนี้ผมท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านได้มีอิสลาม ได้มีการศรัทธาที่ดีแล้วถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเหมือนว่าเราเป็นแชมป์แล้วแต่สิ่งนี้พี่น้องครับ มันจะเสียของมันจะไม่ได้มีคุณค่าอะไรกับเรามากมายเหมือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับหลายๆคนในปัจจุบันนี้ ที่เรายังมีอิสลามที่เรามีอีหม่านแล้วเราก็ไม่ต่างอะไรกับคนที่ไม่มี เขาคิดกันอย่างไรเขาพูดกันอย่างไรเขาเชื่ออย่างไรเราก็ไหลไปตามกระแสของเขา เขาวิตกกังวลเขาฟูมฟายเขาอดควรกันในผลกระทบที่เกิดขึ้นกับโควิดเราก็อดควรอดควรไปกับเขาครับมีความรู้สึกไปกับเขาครับ นั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นใช่ไหมครับ มันถึงเวลาแล้วหรือยังครับที่ผมและพี่น้องทุกคนจะต้องกลับมายืนหยัดกลับมามุ่งมั่นนะครับในบทบัญญัติคำสั่งใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่สอนเราใช้เราในการรับมือในการแก้ไขในการใช้ชีวิต ทุกมิติทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับอิสลามสอนไว้อิสลามบอกไว้เป็นหลักธรรมคำสอนทั้งหมดเลยนั้นที่จะกลับไปสู่ตอบโจทย์คำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ การให้เราได้สักการะได้อิบาดะห์กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกมิติทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับวิถีชีวิตของเราและหนึ่งในทุกมิติในหนึ่งในมิติเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเราคือการที่เรานั้นจะต้องมีความสามารถอดทนยืนหยัด อยู่กับสถานการณ์อยู่กับเรื่องราวอยู่กับปัญหาอยู่กับอุปสรรค อยู่กับโรคภัยไข้เจ็บอยู่กับข้อจำกัดต่างๆที่เกิดขึ้นอยู่กับความยากลำบากใจที่เกิดขึ้นอยู่กับภาระอันหนักอึ้งที่อยู่กับตัวเรา ต้องมีสิ่งนี้ให้ได้ต้องก้าวผ่านไปให้ได้พี่น้องครับแล้วขอให้เราได้มีความตระหนัก <coughs> ให้ให้ใส่ใจครับใส่ใจในคำสั่งใช้อันนี้ว่าโอ้มันเป็นเรื่องใหญ่นะ นะครับการที่มันเป็นเรื่องใหญ่การที่จะรักษาอิสลามไว้ได้นะครับมันไม่ใช่เพียงแค่อยู่ชีวิตปล่อยไปไปตามกระแส ปล่อยไปตามความรู้สึกความเคยชินไม่ได้แต่อิสลามนั้นจะต้องหักห้ามอิสลามต้องฝืนอิสลามต้องเอาชนะ อิสลามต้องเอาชนะนัฟซูอิสลามต้องทำต้องมีต้องต้องมีความมีความต่าง นะครับในกระแสของคนทั่วๆไปนะครับคนกระแสคนทั่วๆไปกระแสที่เกิดขึ้นเป็นกระแสที่ไม่ต่างอะไรกับการว่ายปลาที่ว่ายตามน้ำ ครับ ปลาที่ว่ายตามน้ำนะครับที่เป็นปลาที่ เป็นปลาที่เป็นปลาที่ป่วยนะครับเป็นปลาที่กำลังจะตายนะครับไม่มีแรงที่จะฝืนไม่มีแรงที่จะว่ายทวนน้ำ นะครับสุดท้ายแล้วนะครับปลาตัวนั้นก็จะผอมเพราะขาดอาหารเพราะมีแต่ปลาที่ว่ายทวนน้ำเท่านั้นที่จะแข็งแรงสมบูรณ์ได้ออกกำลังกายได้กินอาหารใหม่ๆได้น้ำใหม่เช่นเดียวกันพี่น้องครับการใช้ชีวิตในวันนี้ถ้าหากว่าเราปล่อยไปตามนัฟซูปล่อยไปตามกระแส นะครับที่ไหลท่วมเข้ามาไหลบ่าเข้ามาในในสังคมรอบตัวเรา กับกับหลักคิดกับหลักปฏิบัติครับกับการการที่เรานั้น ให้เรานั้นยึดอิงอินอยู่กับเรื่องของดุนยาเป็นกระแสที่เหมือนจะเหมือนว่าจะสร้างความสบายให้กับเราแต่สิ่งนี้พี่น้องครับวาระสุดท้ายแล้วกลับสร้างหายนะให้กับเรา ถ้าหากว่าเราปล่อยตัวเราไปตามกระแสของสังคมกระแสของดุนยาพี่น้องครับสิ่งที่ตามมาคืออะไรฮะสิ่งตามมาสิ่งที่ตามมาคือความวิบัติดังนั้นอิสลามนะครับจึงสอนว่าให้เรานั้นฝืนกระแสต้านกระแสโดยเรานั้นจะต้องอิสติกอมะห์ต้องยืนหยัดยืนหยัดอยู่กับสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับเรา ยืนหยัดยืนหยัดกับฮิดายะห์ทางนำที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรามาพยายามรักษาสิ่งนี้พยายามมั่นอยู่กับสิ่งนี้นะครับพยายามที่จะตอบโจทย์สิ่งนี้ไว้ให้ได้นะครับกับกัดสิ่งนี้ไว้ให้ให้ให้เป็นวาระในวิถีชีวิตของเราแล้วเราจะพบกับความสุขความดีความสำเร็จท่านครับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้รับการเสนอนะครับเพื่อให้ล้มเลิกการเผยแผ่อิสลามการดะวะห์อิสลามครับอยากจะได้อะไรก็จะให้ทั้งหมดเลยเรื่องของดุนยาอยากจะได้รับเกียรติจะรับจะแต่งตั้งให้เป็นผู้นำอยากจะได้ทรัพย์สมบัติจะมอบมาให้ท่านทั้งหมดเลยอยากชอบสตรีใดที่สวยก็จะมาให้แต่พี่น้องครับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นไม่ได้ใหญ่ไม่ได้แยแสไม่ได้ใส่ใจเลยเพราะท่านนั้นอิสติกอมะห์ยืนหยัดอยู่กับสิ่งที่ท่านที่ท่านได้ได้รับบัญชามา บัญชามาว่าให้ทำตามละอิลาฮะอิลลัลลอฮ์และนำละอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั้นมาสู่มนุษยชาติได้มากที่สุด ท่านจึงกล่าวคำปฏิฐานครับคำปฏิฐานซึ่งดับ ความหวังครับดับ การโน้มน้าวของกุฟาร์มักกะฮ์ ท่านรอซูลุลลอฮ์กล่าวอย่างไรครับ ลุงครับ อย่าว่าแต่สิ่งที่ท่านทั้งหลายนั้นมาให้กับฉันเลยแม้แต่ท่านเอาดวงอาทิตย์มาไว้ที่มือขวาเอาดวงจันทร์มาไว้มือซ้ายมันใหญ่มากเลยพี่น้องครับ ลูกก็จะไม่ล้มเลิกสิ่งที่ลูกได้รับบัญชามาคือละอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั่นคือปฏิฐานนั่นคือความมุ่งมั่นนั่นคืออิสติกอมะห์นั่นคือสิ่งที่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นใส่ใจแล้วก็ให้ความสำคัญถึงกับผมของท่านผมท่านงอก เพราะว่าเรื่องนี้เรื่องการอิสติกอมะห์การยืนหยัดนะครับการมุ่งมั่นการรักษาอิสลามไว้การทำตามบทบัญญัติอิสลามการฝืนนับสูการฝืนกระแส นั่นคือท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่นำความดีมาสู่ตัวเราและก็สังคมเราและกับมนุษยชาติและเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น มีความโดดเด่นมีความแตกต่างกับบุคคลอื่นจนทั้งท่านเป็นหนึ่งในหาบุรุษเอกของโลกเป็นครับนั่นคือท่านได้รับสิ่งที่เป็นสุดยอดในชีวิตสุดยอดของของที่สุดมาแล้วและท่านก็รักษาสิ่งนั้น ไว้ให้ได้ท่านแนะนำสิ่งนั้นไว้ให้ได้นะครับสองข้อเป็นน้องครับเหมือนกับหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านตอบซอฮาบะห์ท่านหนึ่งที่มาขอว่ายารอซูลุลลอฮ์ขอคำสอนสั้นๆกระชับไม่ต้องมากไม่ต้องยื่นย่อนะครับเอาสั้นๆที่ทำแล้วเอาไปใช้ได้เลยและส่งผลกับวิถีชีวิต ท่านรอซูลุลลอฮ์ตอบยังไงครับกุลท่านจงกล่าวว่าอามันตุบิลละห์ ฉันศรัทธากับอัลลอฮ์มีลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มีลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์กล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ยอมรับทำมีคำคำนี้ซุมมัสตะกิมต่อมายืนหยัดมุ่งมั่นทำตามตอบเจตนารมณ์ของคำคำนี้ ต้องจริงจังต้องมุ่งมั่นนะครับต้องมีปฏิฐานในการรักษาสิ่งนี้ อะไรจะเสียอะไรจะหมดแต่ขอให้สิ่งหนึ่งนั้นยังคงอยู่กับเราคือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ให้มีปฏิฐานแบบนี้พี่น้องครับมีปฏิฐานมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นแบบนี้ในการยืนหยัดในสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะครับที่มีกระแสของมาอาซีมะเซีย บาปนะครับฟิตันความระส่ำระสายชุบฮะความสับสนความวุ่นวายสถานการณ์นะครับชะฮวาตอารมณ์ความรู้สึกที่คนจะแต่งเติมจะปรุงแต่งให้เราได้ชอบให้เราได้หลงไหลอยู่กับอยู่กับสิ่งที่มันตรงข้ามกับลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์กับทางเราไปสู่สวรรค์พี่น้องครับถ้าหากว่าเราไม่เราไม่เราไม่มีอิสติกอมะห์เราขาดอิสติกอมะห์ความจริงจังความมุ่งมั่นปฏิฐานอันเด็ดเดี่ยวที่จะรักษาสิ่งนี้ไว้ให้ได้พี่น้องครับไม่สามารถที่จะรอดพ้นสิ่งนี้ได้นั้นขอให้เราได้กลับมาพี่น้องครับใส่ใจและก็มีความตระหนักพี่น้องครับว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เป็นเหมือนเราเป็นแชมป์อยู่แล้วแต่การที่จะรักษาแชมป์นั้นยากยิ่งกว่าการที่จะรักษาลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั้นเป็นเป็นสิ่งที่มีความสำคัญครับมากยิ่งกว่าคือทำตามหลักการคำนี้ให้ได้อย่างไรสิ่งนี้จะเป็นโจทย์ที่สร้างความแตกต่างกับวิถีชีวิตของเราได้มากที่สุดขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบันดาลให้ผมให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับสามารถที่จะยืนหยัดอิสติกอมะห์อยู่กับลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อยู่กับคำที่ให้ความสุขกับเราทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ได้อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนะมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรุฮ์อินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์